ขอโอกาสครูบาอาจารย์นะครับ เจริญพรโยมที่อยู่ทางด้านในอย่าฝ่าลุกก็ได้ได้รอ เดี๋ยว ครูบาอาจารย์เพิ่นรับ ภัตตาหารเสร็จแล้วก็จะได้
กำลังเข้าแถวต่อกันนะครับต่อคิวกันนะครับ
ยกมาแจก รอแป๊บหนึ่งนะ ทางด้านโรงครัวก็ส่วนหนึ่ง โยมที่อยู่ทางนอกก็คงจะไปรับอาหารทางด้านโรงครัวเพิ่นจัด ที่อยู่ทางด้านในก็รอแป๊บหนึ่ง รอ จะได้รับอาหารตรงนี้นะ ใจเย็นๆ อาก็9 โมงกว่าบ่ทันสวยปานใดดอก เส้นเมียเนาะ รับ ประทานอาหาร
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาสังฆทานวัดบ้านหนองบัวแดงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตำบลเมืองเดชนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอน
มีลูกชิ้นมีไอติมนะครับไอศกรีมนะครับ อันนี้เป็นน้ำแข็ง นะครับ ลูกชิ้นนะครับ
ยิบเอาเลยนะคะไม่จิ้มกับยิบเอาเลย
คนเยอะมากนะครับ มาบุญร่วมกันนะครับ นี่ก็เป็นตำส้มส้มตำนะครับ เข้าแถวกันเป็นอย่างระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นอะไรเนาะเป็นน้ำดื่มนะครับ
แต่งงาน
เดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะครับ
ที่เป็นแม่ห่างแม่หมาย
คนเยอะนะครับ ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกา นะครับ
ไปก่อนครับไปที่เอาเสื้อผ้ามีครับมี
มีอะไรบ้างเนาะ
ใหม่มีแต่อันงามนะครับ
ตัวนี้เป็น
ไปที่เอาเขาคิ้วบ่ครับเก็บได้ให้ผู้นึงครับไปที่เอา
อะไร ส้มตำนะครับ
ไปที่เอาป้าด้วยครับมีให้ครับ แต่ว่าบ่ให้เลือก บอกไปก่อนบ่ให้เลือกบ่ได้มาขายครับ
น่าจะตำกล้วยนะครับ
หนึ่ง ไปครับ ไปได้ยัง
ตำกล้วยส้มตำนะครับ
ไปที่เอาเสื้อผ้าครับ เอาเลยเลยครับ ไปเปลี่ยนกันเองครับค่าเลือกผมกับมองมันของผมมันมองมันจะเป็นของขายครับค่าเลือกเป็นของขาย
เสื้อนะครับ
เขาคิ้วที่ไหนครับ
เอาเลยค่ะ นี่เขาเกี่ยวอ่ะแม่เขาก้อนมูน
เขาคิ้วครับ ได้ของไผ่ถึงไหนก็สร้างครับ
เดี๋ยวผมอยู่หนาขึ้นบ่ได้
ไป
ได้เสื้อครับ ได้เสื้อมานะครับ
บอกว่าจะเปลี่ยนของยังมาอ้าว
โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับส้มตำ นี่เป็นน้ำนะครับ น้ำเย็นนมเย็นชาเย็น <laughs> จับยังอ่ะนี่จับ
จับเอาไหมครับ
เอาหน่อย น้ำดื่มนะครับ ที่จอดรถแทบจะไม่พอนะครับ น้ำดื่มนะครับ
ออกการไงออกการ
นี่ก็จะเป็นน้ำแพ็คนะครับ ลูกชิ้นนะครับ
เปิดบ้างนะครับลอตเตอรี่นี่ครับ มาขายอยู่ครับลอตเตอรี่นี่ครับ
ว่าถอดก็คือเก่าแต่ว่าหักสั้นแน่
มาขายนี่มันหยังครับลอตเตอรี่
มีแต่น้ำส่วนมากก็น้ำนะครับน้ำ ข้าวผัด
ก็ดีนะครับ มาทุกคนครับ ก็ความดีเฮาเด้อ มาเป็นคนดีๆกับความดี
กว้างขวางนะครับพื้นที่กว้างขวางมากนะครับ
ที่มนุษย์
ขอจี้ครับขอจี้
ปรารถนาได้ ที่เรา ปรารถนาได้ ที่มนุษย์ทุกประการปรารถนาเกิด ลูกสวย
อันนี้น่าจะ
หนึ่งลูกสวยสองรวยทรัพย์
เก็บไปบ้างแล้วนะครับ
สามมีวิชาดี ลูกสวยรวยทรัพย์ทรัพย์วิชา มารยาทข้าผู้ดีมีศีลธรรม ได้มาจากบุญตัวเดียวนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นเอาบุญที่เรา
นี่ก็น้ำนะครับ
ไปปฏิบัติประจำวัดเด้อไปอยู่ไสก็ตาม อยู่บ้านใดเมืองใดก็ตามให้แต่งงานกับพระธรรม ให้หัดมีสติหัดมีสัมปชัญญะ
นี่ก็จะเป็น ตำกล้วยหรือเปล่า
ให้ทำบุญประจำวัน วันทำบุญจะมีง่ายง่าย ดูเรื่องโตเอง ไม่อยากขึ้นอย่างเราอยากขึ้นในวัวที่ควายเราทำ เป็นไปเป็นครับ บุญอย่างที่สองอยู่ที่วาจา
หมดนะครับเกลี้ยงนะครับเกลี้ยงทุกร้านนะครับ
อย่าเอาวาจาเอาไปเว่าเฮ็ดเจ้าไปทำอย่างที่เจ้า บุญอย่างที่สามอยู่ที่ใจ อย่าไปคิดโลภอย่าไปของเขาอย่าเขาอย่าเรา เกลียดงานแล้วก็เป็น
ข้างในก็ฟังเทศนะครับ
ก็ยอม
นี่ก็เป็น
ต่อไปวันจะไปกล่าว ขอฝากไว้เป็นทุกท่าน ขอขอบคุณขอปิดการที่ชม สังฆทานประจำปี พศ2563 ในบนน้ำกัน เห็น ที่
คนเยอะมากนะครับมาเอาบุญร่วมกันนะครับ
สา
ต่อไป
มาดูมุมนี้กันครับ คนเยอะมากนะครับ มุมนี้ยังแจกไม่หมดนะครับ
สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิเม อะทาสิเม ญาติมิตตัง สะขังจะเม เปตานัง ทักขิณัง ปัตตา ปุพเพ จะ
โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศของบ้านเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ